มาค่ะทุกคนมากินด้วยกัน ขนมจีน น้ำยาปลากระป๋องตีนไก่ มาทานด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hello guys วันนี้เราได้ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องตีนไก่นะคะทุกคน เราแกงแบบกะทิเนาะ เราไม่ได้แกงป่านะคะทุกคน มากินด้วยกัน อืม อร่อย Come join me guys. อร่อยมากทุกคน หม้อน้ำยา อืม อร่อย ออกเจสามสิบวัน <laughs> ทีแรกคิดว่าลูกอะจะกินด้วยทุกคน แต่เขาไม่กินเท้าไก่ เขาบอกว่ายูทำอะไรมาให้ฉัน เราก็ทำแบบอ่ะต้มมาม่านะ ใส่อ่ะเท้าไก่ให้เขา เขาบอกฉันไม่กิน ฉันไม่กินแล้ว เขาบอก เราก็เลยได้กินคนเดียว อุตส่าห์เอาเท้าไปสับนะทุกคน เขาไม่กิน อืมอืมแล้วก็อ่ะบรอกโคลีนี้ เรากินเมื่อคืนนี้นะคะ เหลือตำกบอืมอร่อย ช่วงที่เรากินเจ เราไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะทุกคน เพราะว่าเรากินแต่แบบเดิมๆ แล้วก็จะเห็นแต่คลิปเราที่แบบว่า กินเนื้อสัตว์ กินหมูกินไก่ใช่ปะทุกคนกินกุ้ง นั่นเป็นคลิปเดิมของเรานะคะ เป็นคลิปก่อนที่เราจะกินเจนะ เพราะว่าวันหนึ่งเรากินสองมื้อ บางทีสามมื้ออย่างเงี้ย แล้วเราก็ได้หลายคลิปอย่างเงี้ยทุกคน แต่คลิปกินเจเรา เราไม่ค่อยลงเพราะว่า เราลงแบบแต่คลิปเดิมๆอ่ะ แล้วก็กินแบบเดิมๆอ่ะนะ เราก็เลยแบบไม่ได้ลงนะคะ พอดีแบบเรามีคลิปอยู่ในสต็อกเยอะ คลิปกินอยู่ในสต็อกเยอะ ก็ยังดีนะ เรากินเจสามสิบวัน ทุกคนเชื่อไหม เราออกกำลังกายด้วย เราไม่มีอาการป่วยอะไรเลย ไม่เหมือนแต่ก่อน ออกกำลังกายไป กินเนื้อสัตว์ ป่วย อืม ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เราป่วยแล้วนะ นี่เรายัง เป็นแค่ภูมิแพ้เฉย แพ้อากาศ ถ้ากินไม่สุภาพยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ กินไปคุยไปเนาะสามีคือดีใจมาก เห็นเราออกเจ เห็นเราแบบว่าจะต้องกลับมากินแบบเนื้อสัตว์แล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้ไหม เราออกเจมาก็จริง มื้อแรกเราก็กินเจนะ แล้วก็มื้อสองเราก็กินเจ กินบรอกโคลีกับอ่ะน้ำพริก เขาบอกว่า ทำไมเธอไม่กิน ไหนเธอบอกเธอออกเจแล้วบอก ยังไม่กิน <laughs> จริงทุกคนมันยังไม่กินเนาะ อืม พอวันที่สองมา ก็ผัดกะเพรากระป๋อง เอาเล็กๆก่อน แล้วกลับมากินบรอกโคลีต้ม กับน้ำพริกอีก แล้วก็จะมีพุทรา พุทราแห้งนะทุกคน เวลาเราหิวอย่างเงี้ย เราจะเอาพุทราแห้งมากิน แต่ถ้าว่า เวลาเรากินข้าว หกโมงเย็นใช่ปะ ถ้าเราหิว เราจะพุทราแห้งมากิน แล้วจะกินแค่ห้าเม็ดนะ พอสามทุ่มเราก็จะหยุดกิน แล้วก็ กินแต่น้ำ แล้วก็เข้านอนไว ถ้าตอนกลางวันเนี้ย เราถ้าเรากินอาหารหนักๆแบบเนี้ย เราก็จะไปกินอีกที ตอน หกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่ง นะ เราก็จะกินเบาๆแบบเนี้ย บรอกโคลี นะ บรอกโคลีต้ม จิ้มกับน้ำพริกหนุ่มนะทุกคน แค่นั้นแหละ เช้ามานี่แบบสบายท้องเลย ตับของเรา ชอบ บรอกโคลีนะคะ ชอบอะโวคาโดนะ กินแล้วแข็งแรง ย่อยง่าย ถ้ากินพวกเนื้อสัตว์นะ เหมือนแบบว่า เบิร์นยาก จะชอบเป็นกรดไหลย้อน พอเรากินผักกินอะไรนะ นอนสบายสบาย คือแบบว่า ไม่ต้องมีกรดไหลย้อน ไม่ต้องนอนพลิกซ้ายพลิกขวา เพราะว่า เรากินเนื้อเยอะ เคี้ยวไม่นาน เราก็เลยแบบเป็นกรดไหลย้อน เพราะว่า เราไปปล่อยให้ตับเราทำงานหนักทุกคน เพราะว่าเรากินแบบพวกเนื้อสัตว์เยอะ แล้วเราก็เคี้ยวไม่นาน แล้วเราก็ไปปล่อยให้ตับเราเนี่ยทำงานหนัก แล้วเราก็กินของที่แบบว่า hard ซะด้วย หนักซะด้วย อืม ขนมจีนกินไม่หมดไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม Thank you for you guys supporting me. ที่เหลือนี้เดี๋ยวเราจะไปแห้นต่อไปแทะต่อนะคะ บ๊ายบาย